สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่ชายมาเที่ยวจากระยองนะคะ อันนี้พี่ชายคนโต อันนี้พี่ชายคนรองและครอบครัวของเขานะคะ วันนี้พี่พาไปท้องฟ้าจำลองพอไปถึงอ่ะเราไปดูไอ้ที่เขาฉายนิทรรศการท้องฟ้าจำลองก่อน คือมันว้าวตอนแรก แต่ในตัววิดีโอสารคดีคือง่วงมากทุกคนมันไม่ไหวแล้วมันแบบ ทุกคนหลับเด็กๆก็อาจจะตื่นเต้นแต่ว่าคือของเดือนนี้มันเป็นเรื่องของอารยธรรมดวงดาวจากออสเตรเลีย ลองไปฟังกันได้ทุกคนแต่ว่าก็อาจจะง่วงนิดนึงนะคะ
แต่มันเหมือนมันมีใน YouTube เปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะแต่แบบ
แต่มันเก่ามาก หมายถึงเก่าไม่ใช่โรงหนังเขาเก่านะทุกคนคือหนังเก่ามาก
อ่ะ แล้วไม่มันภาพมันเก่าเหรอมันก็ไม่ได้เก่านะ
เรื่องเก่ามาก
เรื่องเก่า
เก่าไหมพี่ว่าเก่าไหม
ไม่รู้นะอันนี้ อันไม่รู้ว่าเก่าหรือไม่เก่าแต่มันเป็นแบบวิทยาศาสตร์อะพี่ว่ามัน
อ่า
ไม่เก่าแต่แบบ มันถ้าสำหรับเด็กเล็กมากๆอ่ะมันก็
อาจจะยังไม่อินอาจจะยังนะ
เออมันไม่อินมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับใช้คลื่นวิทยุในการดูดาวอ่ะโดยใช้กล้องโทรทัศน์วิทยุ
อ่า
ซึ่งไม่ ใช่แบบใช้เลนส์อ่ะผ่านเลนส์อ่ะเป็นแบบใช้คลื่นวิทยุในการดูดาวอ่ะ
บอก
นี่ขนาดหลับมันเนี่ย
บอกตรงคนนี้หลับแต่รู้หมดอันนี้ดูแต่ไม่รู้
<laughs> เออแล้วมันแบบใช้คลื่นวิทยุแล้วมันก็วางตัวรับวิทยุที่พื้นน่ะเต็มเลย เออใช่ไหมประมาณเป็นหลักร้อยอันอ่ะ
อืม
เออเพื่อ
เขาหลับจริงเขาหลับจริงป่ะคะทุกคนอันนี้
ที่จะรับสัญญาณแต่แบบ มันไม่เหมาะกับเด็กเพราะว่า เด็กมันก็คงงงอ่ะว่าคลื่นวิทยุคืออะไร
ใช่เขาเหมือนอธิบายเป็นในมุมผู้ใหญ่มากกว่าแต่ว่าผู้ใหญ่ก็อาจจะง่วงนอนนิดนึง
เออผู้ใหญ่ยังง่วงเลยเป็นเรื่อง
ถ้าใครไปนี่ขอให้โฟกัสมุมดีๆถ้าเราอยากจะดูดีๆไม่อยากต้องเงยหน้ามองก็ไปหาที่อะไรนะพี่
ไอ้นั่งตรงทิศเหนือมันจะหรือว่าดูตรงรอบๆแบบมันจะเขียนว่า NS แล้วก็มี exit ทางออก
อ่า
ไปไปนั่งตรงนั้น
แต่วันนี้เรานั่งที่
จุดที่ดีที่สุดนั่งฝั่งตรงข้ามเราต้องทำอย่างเงี้ย เราต้องเงยหน้าอย่างเงี้ยคือแบบ ต้องเงยหน้ามองอะเหมือนแบบดูทีวีกลับหลังเงี้ย
พอเราเงยหน้ามองแล้วเราก็หลับ
ใช้เวลากี่นาที
45 นาที
อืมแต่ช่วง15 นาทีแรกคือแบบเฮ้ยก็โอเคก็
ฉายเรื่องดาวราศีต่าง
พอ15 นาทีปุ๊บลูกถามเลยลูกถามว่าแบบเมื่อไหร่จะจบครับพ่อ <laughs> ซึ่งมันแบบ45 นาทีอ่ะมันอีกครึ่งชั่วโมงอ่ะกว่าจะจบอ่ะเออมันก็ใช้เวลาอ่ะก็เล่นไปเหมือนนอนหลับไปอ่ะนอนพักผ่อนแล้วพอหมด45 นาทีแล้ว
ๆมันก็จะมีนิทรรศการข้างนอกเป็นหินแร่มีพวกสารเสพติด มีตึกไดโนเสาร์แล้วก็พวกวิทยาศาสตร์ต่างๆแยกเป็นชั้นๆไปแต่ว่าที่เราไปดูกันครั้งนี้มีหลานด้วยพี่สะใภ้อีกคนนึงดูไดโนเสาร์แล้วก็นิวเคลียสเหรอ
อืม นิวเคลียร์อะไรเป็นแบบ
นิวมันเขียนว่านิวเคลียสนะ
เออมันนิวเคลียร์แต่มันเกี่ยวกับเรื่องแบบพวกอะไรอ่ะเป็นชั้น
อวัยวะใน ร่างกายของเราอ่ะหูตาคอจมูก
เป็นแบบพวกประสาทสัมผัสแล้วก็พวกแบบพวกภาพลวงตาเป็นพวกแบบอะไรเงี้ยแต่พี่ชอบอันนั้นนะไอ้ตรงห้องเป็นเหมือนนิทรรศการแบบยาเสพติดอ่ะ
อ่า
แล้วเขาจะมีเหมือนแบบเป็นเหมือนอุโมงค์นะ อุโมงค์แล้วก็คือเหมือน
ทดลองทดลองทดลองเมายา
ทดทด เออทดลองว่าแบบคนเราอ่ะมันเมาอ่ะความรู้สึกมันจะเป็นยังไงซึ่งแบบมันจะด้านอุโมงค์อ่ะรอบๆตัวเราเนาะฝั่งข้างๆเราอ่ะมันก็จะหมุน สมมุติมันหมุนไปทางซ้ายแต่ภาพตรงข้างหน้าเราอ่ะตรงปลายอุโมงค์อ่ะมันจะหมุนไปทางขวา
อืม อ่ากลับกัน
ซึ่งมัน จะแบบทำให้เรางงมากเลยแล้วแบบเฮ้ยเหมือนคนเมาจริงๆอันเนี้ยต้องไปเลย
เดินนี่คือเซทุกคน
เออทั้งที่เราไม่เมานะแล้วเราก็รู้ว่าพื้นน่ะมันไม่ขยับแต่
อืม
มันเมาจริงอ่ะแม่งเมาอ่ะ
อ๋อลืมที่อีกตึกมีโรคแมลงด้วยเป็นแมลงทุกชนิดที่มีทั้งสตาฟไว้มีแมลงให้เราดูอันนี้ก็น่าสนใจสำหรับคนที่ชอบมาได้ราคาไม่แพงแต่ปรับปรุงนิดนึง
แต่มันก็คุ้มกับราคานะถ้าพูดถึงอะอ่ะสมมติ50 บาทเราดูได้เยอะไหม
ดูได้เยอะแต่บางอันก็อาจจะแบบ
แต่ คือ50 บาทอะดูพวกคุณนิทรรศการแต่ถ้าเราไอ้ดูท้องฟ้าจำลองที่เป็นแบบวิดีโอก็เพิ่มอีก 50 บาท
<laughs> แนะนำมาโรงพัดจำลอง
ไม่ไม่ <laughs> เสีย50 บาทแล้วก็ไป รอบๆอ่ะก็โอเคแล้วแต่ถ้าท้องฟ้าจำลองถ้าเป็นแบบเรื่องแบบเฮ้ยเหมือนจำลองว่าเรานั่งยานอวกาศแล้วเราไปดูดาวอะไรเงี้ยเออเด็กมันน่าจะน่าสนใจกว่าถ้าแบบเกี่ยวกับเรื่องราศีอะไรเงี้ยเด็กคงไม่อินเท่าไหร่
อ่า อาจจะยังนะ
เออเขาคงงงอ่ะราศีคืออะไรอะไรเงี้ยแต่เขาก็บอกที่มานะว่าราศีคืออะไรเขาก็บอกแหละแต่มันก็เด็กคงไม่ได้อยากรู้เท่าไหร่เด็กชอบความตื่นเต้นอ่ะ
อืมใช่ใช่ใช่
พี่ชอบไอ้ที่มันหมุนหมุนแล้วเวียนหัวนั่นแหละเออชอบ
ฟ้าชอบ
อยากจะยืนอยู่นานๆเลยมันเวียนหัวดีเหมือนเมาเหล้าอ่ะ
ชอบ ชอบโซนตรงโซนโลกแมลงมากกว่าแต่ถามว่าถ้าเธอพวกแมลงจริงๆก็อาจจะกลัวแต่ว่าชอบชอบดูมันสวยดี
อื
มันมีแมลงแบบหลายๆแบบทั้งผึ้งทั้งอะไรแบบโอ้โหเยอะมาก
ม ชอบ อ้าวชอบแมลงแต่พูดถึงอะไรนะ
กีตะ
กีตาแต่เราไม่ชอบแมลง
ไม่อยากเรียนแต่ว่ากลัว
คืออยากเรียนแมลงแต่กลัวแมลง
แต่กลัวแมลงกลัวขาผีเสื้อ
ขาผีเสื้อ
มันมีเยอะนะมันน่ากลัว
อ๋อ ที่ฟ้าเล่าว่าแบบเหมือนขามันเป็นไงนะ
มันน่ากลัว
อืม
แต่เคยไปลองให้มันเกาะมือมันก็ไม่ได้แย่
แล้วมันไม่บินหนีเหรอ
ไม่บินมันเกาะเรา
แต่มันแบบผีเสื้อจริงๆมันสวยแต่มันรู้สึกว่ามันน่ากลัวเนาะเพราะว่าแบบมันมีขนมันมีขาแต่จริงๆมันไม่กัดหรอกใช่ไหมมันกัดไหมแล้วมันไม่
อืม ใช่ไม่ได้กัด
เออมันไม่กัดแต่มันสีมันทำให้รู้สึกว่าน่ากลัวอะอย่างผีเสื้อกลางคืนอะกลัวปะล่ะก็น่ากลัวนะผีเสื้อกลางคืนอะแต่ถามว่ามันก็คือผีเสื้อปกติป่ะที่มันไม่กัดเหมือนเราไปแค่เนี้ยเหมือนเวลามันน้อยด้วยนะแล้วเราต้องรีบไป่ที่อื่นไอ้นี่ก็น่าสนใจอะไรนะไอ้ที่มันแบบ
ใช
เป็นภาพลวงตาสูงต่ำสูงต่ำอันนี้ก็ดีนะประทับใจมันจะเป็นห้องแล้วให้เราไปยืนว่าเออเป็นห้องแบบเออพิศวงภาพลวงตาแบบสลับตำแหน่งกันแล้วเหมือนความสูงเราแตกต่างกันเดี๋ยวไว้ลงภาพให้ดู
อ๋อ ห้องชวนพิศวง เลยเหรอ
<laughs> ที่จอดรถก็โอเคนะขับรถไปได้ลง BTS ได้
BTS อะไร
BTS อโศกเฮ้ยไม่ใช่
เอกน่าจะเอกมัยนะทุกคนแต่ถ้าไม่ใช่ก็ไปหากันเองเนาะ
อ่า ออ่างเหมือนกัน ลง BTS เอกมัยได้ขับรถไปได้แล้วถ้าไปก็ไปรอบแรกก็ดีนะรอบแรกของท้องฟ้าจำลองมัน10 โมง
แต่รอบอื่นคือ
ไปรอบแรกอะดีคนน้อยเราไปเร็วหน่อยเราจะได้เลือกที่นั่งที่แบบ NS ที่เขียนว่า NS แล้วก็ทางออกนั่นแหละไปนั่งตรงนั้นแหละแต่ถ้าเราไปช้าเราก็เลือกที่นั่งไม่ได้แล้วไงไปก่อนสัก15 นาทีถึงครึ่งชั่วโมงอะโอเค
อืม
แล้วเราก็มีเวลาไปที่อื่นได้เยอะแยะเลยมีเอ้ยมีโซนของเล่นเด็กเลยนะแต่ไม่ได้ไปเพราะว่า เวลาน้อย
มันต้องรอ
มันต้องต่อคิวมันเป็นรอบๆแต่เด็กน่าเล่นอะอันนั้นอะให้เด็กเล่นได้ดีเลย
จบการรีวิวเพียงเท่านี้ค่ะ